นำดาบมอบให้กับ เจ้าภาพครับแต่ละท่านเลยครับ รับแต่ดาบนะครับแท่นให้ คนที่ถือรับ ขอให้ทุกท่านกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า เอ่ยชื่อเอ่ยนามท่านครับ นายโชคอนันต์อังสุปนาภรณ์ ขอสัตย์สาบานว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะกตัญญูต่อผืนแผ่นดินไทย ข้อสาม ข้าจะทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ถาวรสืบไป หากสิ่งที่ข้าพเจ้า ได้สัตย์สาบานไว้ ได้กระทำ ทุกเมื่อ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใด ให้มุ่งมา่ปรารถนา สำเร็จทุกสิ่ง สมปรารถนาทุกประการ ด้วยเทอญ พระพุทธเจ้าข้า